สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม มวลสารของพระสมเด็จ ที่สมเด็จโตสร้างขึ้นมา ส่วนผสมหลักก็จะมีปูนเปลือกหอย ดิบสุก ปูนเพชร ดินเจ็ดโป่ง ดินหลักเมือง ข้าวสุก ก้านธูปบูชาพระ ทรายแก้ว กรวด เม็ดพระธาตุ กล้วย ข้าวเหนียว ขี้เถ้าเทียน บูชาพระ ผงใบลาน ดอกบัว ดอกมะลิ ดอกกาหลง ยอดสวาท ยอดรัก ยอดพลู ราชพฤกษ์ ผงพุทธคุณ และยังมีมวลสารที่เกี่ยวข้องกับการบูชาพระเช่น ขี้ธูป ดอกไม้แห้ง กระแจะจันทน์ ว่าน เกสรดอกไม้ ร้อยแปดชนิด พระกุเก่า โบราณ เช่นพระซุ้มกอ พระนางพญาแตกหัก พระลีลากำแพงเพชร ที่แตกหักชำรุด เม็ดแร่ หินกรวด ทรายเสก บางครั้งอาจมีส่วนผสมของตะไบทองคำเข้าไปด้วย อาจมีเศษหยก ส่วนตัวประสาน อาจใช้ยางมะตูม น้ำผึ้ง น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำมันตังอิ้ว แล้วแต่จะมีวัสดุเอื้ออำนวย เนื้อพระสมเด็จ จึงมีมากมายหลายเนื้อ ขึ้นอยู่กับว่าส่วนผสมมวลสารในแต่ละครั้ง ว่าจะผสมหนักไปทางด้านใด เพราะการผสมมวลสารแต่ละครั้งนั้น ไม่ได้มีสูตรตายตัว มวลสารจึงไม่เท่ากัน เช่นบางครั้ง มีมวลสารชนิดใด มากก็จะใส่มากหน่อย พอมวลสารบางชนิดเหลือน้อย ก็จะผสมเข้าไปน้อยหน่อย แต่ละครกก็จะมีความแตกต่างกันไป สีของพระสมเด็จ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป จะไม่เหมือนกันเป๊ะทุกองค์ จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ของแต่ละองค์ ดั่งเช่นมนุษย์ทุกคน ถึงเป็นพี่น้องกัน หน้าตาย่อมไม่เหมือนกันเสมอไป อาจมีความคล้ายได้ แต่ก็ต้องมีเอกลักษณ์ สูงต่ำดำเตี้ยไม่เหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เจ้าพระคุณสมเด็จ ได้สร้างไว้ ให้อนุชนรุ่นหลังได้บูชา ไม่มีกฎตายตัว ว่าต้องใส่มวลสารเหมือนกันทุกครั้ง อัตราส่วน จะใส่ตามความเหมาะสม กับวัสดุที่มีเวลานั้น อย่างเช่นองค์นี้นะครับ จะมีโรยผงตะไบทองคำนะครับ เป็นเศษตะไบทองนะครับ ที่ได้รับมาจากบางสะพานนะครับ หรือเรียกกันว่าทองบางสะพานนะครับ จะมีโรยในองค์พระจะเห็นเป็นเศษทองเศษตะไบทองนะครับ ถ้าส่องกล้องนะครับ จะเห็นชัดนะครับ อย่างเช่นองค์นี้ดูง่ายเลยนะครับ จะเห็นมวลสารนะครับ ดอกไม้หรือใบไม้แห้ง ที่บูชาพระนะครับ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จ จะนำดอกไม้แห้งที่บูชาพระมาผสมนะครับ นี่เป็นลักษณะใบนะครับ นี่เป็นลักษณะก้านนะครับ ฝังอยู่ในเนื้อพระสมเด็จ มีเศษของพระแตกหักด้วยนะครับ องค์นี้ แต่ละองค์จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ องค์ที่เห็นพวกเศษดอกไม้อย่างนี้นะครับ จะหายากมากนะครับ เพราะว่าจะใส่ไปจำนวนน้อยมากครับ วันนี้ก็พามาชม